พลเอกสาธรสุวรรณภาผู้แทนพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีเป็นประธานประกอบพิธีสมโภชอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อที่อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหัวหน้าหน่วยงานราชการตลอดจนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเข้าร่วมพิธีโอกาสนี้ได้กล่าวสดุดีวีรกรรมวีรชนผู้กล้าและวางพวงมาลาเพื่อระลึกถึงวีรกรรมของนักรบผู้กล้าหาญที่เสียสละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์ในพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย โดยเริ่มการสู้รบตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมา จนกระทั่งประสบชัยชนะ และเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธาน เปิดอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ จึงได้กำหนดให้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ระลึกถึงวีรชนผู้กล้าหาญ และจัดให้มีพิธีสมโภชอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อขึ้นเป็นประจำในทุกปีค่ะ
ภาวนาชุดนี้วางไว้แล้วขอ